คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องของการเดินทางเหมือนกันรถทัวร์ไปแล้วพาไปขึ้นเครื่องหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปขึ้นเครื่องเนี่ยมันก็มีกฎต่างๆมากมายครับที่เราจะต้องปฏิบัติตามเพื่อความปลอดภัยนะครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการพกพาอาวุธเขาก็มีการระบุอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าอาวุธอะไรที่เราไม่สามารถที่จะพกติดตัวไปได้ครับปรากฏว่าในโลกออนไลน์ใน TikTok มีการโพสต์เรื่องราว การพกตะกรุดขึ้นไป หนุ่มรายนี้บอกว่าต้องทำการทิ้งหรือไม่ก็ส่งไปรษณีย์กลับบ้านเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้นำตะกรุด ซึ่งเป็นกระสุนปืนนะครับขึ้นเครื่องไปด้วย เนี่ยฮะก็เลยกลายเป็นที่แชร์กันในโลกออนไลน์นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปเขาบอกว่าเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับที่สำหรับคนที่ชอบพกตะกรุดพกของขลังติดตัวครับ
ค่ะ
หลังจากที่รายนี้เนี่ยเขาโดนเจ้าหน้าที่ห้ามนำขึ้นเครื่องครับ
อืม
ตะกรุดที่ทำมาจากปลอกกระสุนปืนเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องส่งไปรษณีย์กลับบ้านนะหรือไม่ก็ต้องทิ้งที่สนามบินนะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าตะกรุดเนี่ยนะครับที่เขาพกมาทำมาจากปลอกกระสุนปืนไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้นะฮะสุดท้ายหนุ่มรายนี้ก็ต้องยอมวิ่งไปฝากไปรษณีย์ส่งกลับบ้านแทนนะครับ ก็โพสต์คลิปนี้มาเขาก็ตั้งใจบอกว่าใครที่ชอบด้านนี้คือเขาก็ไม่ได้ต่อว่าอะไรนะเขาบอกว่าใครที่ชอบด้านนี้ที่อาจจะไม่ไม่ไม่ทราบข้อมูลนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็เลยมาประชาสัมพันธ์กันแบ่งปันกันว่าต้องระมัดระวังหน่อยถ้าพกติดตัวไป ทีนี้เนี่ยชาวเน็ตในคอมเมนต์ก็มาแสดงความคิดความเห็นกันบอกว่าก็เป็นเรื่องปกติของสายการบินที่ต้องตรวจสอบวัตถุต้องห้ามต่างๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังแนะนำบอกว่าการจะเดินทางเนี่ยควรจะศึกษากฎการบินก่อนทุกครั้งนะขณะที่ชาวเน็ตบางรายก็บอกว่าถ้าหากเจ้าหน้าที่ที่ประเทศอื่นอย่างมาเลเซียสิงคโปร์ เขาพบเนี่ยนะครับเจ้าของอาจจะต้องเข้าห้องเย็นเลยทีเดียว
อืม
เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธอันตรายถูกไหมฮะปลอกกระสุนปืนเนี่ยนะครับสำหรับกฎการบินของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับก็ระบุเอาไว้ครับ
ครับ
ปืนปืนไฟอาวุธต่างๆชิ้นส่วนส่วนประกอบของปืนอาวุธปืนนะครับอย่างเช่นปืนสั้นอัดลมปืนเล็กปืนระเบิดแสงปืนพกปืนของเล่นทุกประเภทครับบีบีกันหรือว่าปืนที่ใช้ในอุตสาหกรรมปืนลมยิงตะปูหน้าไม้ฉมวกปืนฉมวกไฟแช็กรูปร่างคล้ายปืน สิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
มันเป็นอาวุธและสิ่งของเทียมอาวุธ
ค่ะ
มันไม่สามารถที่จะนำขึ้นเครื่องได้อยู่แล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะนำสิ่งของเหล่านี้เข้าสู่บริเวณพื้นที่เขตห่วงห้ามแล้วก็บนเครื่องได้ก็ต้องปฏิบัติตามนะฮะก็เลยเอาข้อมูลนี้มาฝากกันเพราะว่าคนก็แชร์กันเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเขาก็ไม่ได้ว่ากล่าวโทษอะไรนะแค่มาแนะนำกันว่าระมัดระวังนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของปืนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นมีดนะครับอุปกรณ์ของช่างฝีมือที่สามารถเป็นอาวุธปลายแหลมได้
ค่ะ
นะครับเขาก็ห้ามเช่นเดียวกันนะครับสว่านไฟฟ้าดอกสว่านคัตเตอร์ตัดกล่องมีดสารพัดประโยชน์เนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะพกพาหรือว่านำขึ้นเครื่องได้เช่นเดียวกันนะครับ
ตอนแรกๆผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับว่าเขาห้ามอะไรบ้างเคยไปซื้อมีดพกสลักชื่อตัวเอง
ค่ะ อืม
อืม
จากต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
จะขึ้นเครื่องบินขึ้นไม่ได้
ไม่ได้
อืม
และถ้าไปอยู่ที่ต่างประเทศเอ๊ะมีดพกที่สลักชื่อเราเนี่ยจะส่งจะส่งกลับมายังบ้านเราตอนนั้นก็ยังลำบากอยู่เลยครับไปส่ง
ค่ะ ก็ต้องทิ้งไว้ใช่ไหม
อืม
ที่ไหนอย่างไรต้องทิ้งนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันห้ามจริงๆนะครับ
อืม
ครับ
และแบบนี้ตะกรุดที่เป็นลูกกระสุนปืนคือหลายคนอาจจะแบบเอ๊ะแค่นี้เองมันพกพามันจะเอาไปใช้งานได้ยังไง
สำหรับสำหรับ สำหรับเราบ้านเราอ่ะ
แต่มันมีนะ
อืม
อืม
มันมีผู้ร้ายที่เขาแบบว่าเอามาประกอบแบบนี้แล้วสุดท้ายไปประกอบเข้าอาวุธปืน
ค่ะ
ก็ทำได้ใช่ไหมเออ
ทำได้เออมันก็เลยต้องห้ามมันแบบนี้
ค่ะก็เป็นข้อปฏิบัตินะคะของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารนะคะ
ครับ